สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายนเนาะ แต่วันนี้เราจะทำแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เราจะไม่เริ่มต้นด้วยการเช็คที่กราฟทองคำเพราะว่าเมื่อวานผมก็ได้บอกไว้แล้วเนาะกราฟทองคำว่ามันปิดยังไง เพราะจริงๆแล้วเมื่อวานก็ถือว่าเป็นการ จบแท่ง week ไปแล้ว เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นวันหยุด แล้ววันนี้ก็เป็นการจบแท่ง week อยู่แล้ว ซึ่งเมื่อวานพอมันไม่ได้วิ่งมันก็ถือว่าเป็นวันหยุดแล้วเนาะของ กราฟทองคำไปแล้วของตลาดหลักทรัพย์ถูกไหมครับ ก็เท่ากับว่า week ได้จบลงแล้วเมื่อวานใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาดูกันว่า วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนหัวข้อนิดนึงตรงที่ว่าผมจะเปลี่ยนมาเพื่อมาวิเคราะห์ว่า พี เอ กลับตัวหรือ Price Action กลับตัวฝั่ง Buy ฝั่ง Sell ที่คนเขาถามกันบ่อยๆว่าสำเร็จสมบูรณ์มันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ให้เห็นในคลิปนี้ เพื่อที่จะให้ได้รู้ว่า มันเป็นยังไงนะครับ เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อน พี เอ กลับตัวคืออะไรครับ พี เอ กลับตัวก็คือ Price Action ที่มันสร้างจุดกลับตัวถูกไหมครับ Price Action ที่ที่มันสร้างจุดกลับตัวเพื่อที่จะเปลี่ยนเทรนด์อย่างเช่นอย่างนี้นี่คือนี่คือ พี เอ กลับตัวถูกไหมครับนี่คือ พี เอ กลับตัว เห็นไหมครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น พี เอ กลับตัวทุกแท่งที่มันมีการกลับตัวมันก็ถือว่าเป็น พี เอ กับ พี เอ กลับตัวหมดเลยเห็นไหมตรงนี้คือ พี เอ กลับตัว ตรงนี้คือ พี เอ กลับตัว ตรงนี้ก็ใช่เห็นไหมครับอ่าผมไล่มาก่อน เห็นไหมตรงนี้คือ พี เอ กลับตัวฝั่ง sell เห็นไหมก็ พี เอ กลับตัวตรงนี้ก็ พี เอ กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ก็ พี เอ กลับตัวฝั่ง buy เห็นไหมนี่ก็ พี เอ กลับตัวฝั่ง sell ฝั่ง buy เห็นไหมครับฝั่ง sell เห็นไหมเรายกตัวอย่างได้ได้ได้เรื่อยๆอ่านี่คือ พี เอ กลับตัวฝั่ง sell นี่คือ พี เอ กลับตัวฝั่ง buy เห็นไหม เราไล่มาดูแล้วแล้ว พี เอ กลับตัว พี เอ กลับตัวฝั่ง buy ฝั่ง sell เราเห็นแล้วเป็นตัวอย่างก็คือมันก็คือการกลับตัวนั่นแหละ เนาะมันคือการกลับตัว แล้วทำไมทำไมคำว่า พี เอ กลับตัวเนี่ยมันจะมีทั้ง พี เอ กลับตัวสำเร็จสมบูรณ์ล่ะ จริงๆแล้ว พี เอ กลับตัวนะครับเวลาเราดูจริงๆอ่ะ เราอาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูกับการกลับตัวสำเร็จหรือไม่แต่ผมก็แค่จะมายกตัวอย่างให้เห็นว่าการกลับตัวสำเร็จเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นก่อน พี เอ กลับตัวที่สำเร็จเป็นยังไงครับ พี เอ กลับตัวที่สำเร็จคือแบบนี้สมมุตินะ พี เอ กลับตัวที่สำเร็จเห็นแท่งนี้ไหมครับยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียว กดตัวลงเป็นแท่งแดงแล้วปิดตัวลงเป็นแท่งแดงอันนี้คือการสร้าง price action เราเราเรายังไม่เรายังไม่เอาตรงนี้นะเลยไม่เอาแท่งเขียวแท่งนี้เนาะสมมุติว่าเราปัดแท่งเขียวแท่งนี้เราเอาแค่การกลับตัวตรงนี้ก่อน นี่นี่คือแท่งเขียวกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงนี่คือการสร้าง พี เอ กลับตัวหรือ price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จ สำเร็จครับ เห็นไหมนี่คือการสร้าง price action กลับตัวสำเร็จอ่าแท่งล่าสุดสองแท่งนี้ถือว่าเป็นการสร้าง price action กลับตัวสำเร็จไหมสำเร็จเพราะอะไรครับการสร้าง พี เอ กลับตัวสำเร็จคือการสร้าง พี เอ กลับตัวโดยที่ไม่มีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวางหน้าอย่างเช่นแท่งนี้อ่า แท่งนี้คือสำเร็จถูกไหม พี เอ กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จ แท่งนี้คือสำเร็จอ่า แล้ว แท่งนี้ล่ะ แท่งนี้ก็สร้าง พี เอ กลับตัวแต่สำเร็จไหม เรามาดูกันนะไม่สำเร็จ เพราะอะไรครับ การสร้าง พี เอ กลับตัวไม่สำเร็จเนื่องจากมีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวางนะครับ เห็นไหมไม่สามารถที่จะปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้ นี่คือการสร้าง พี เอ กลับตัวไม่สำเร็จ เห็นไหมครับ ไม่สำเร็จ เห็นไหมตรงนี้ อ่า อ่า price action กลับตัวฝั่ง buy เหมือนกัน อ่า เรามาดูกัน พี เอ กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ อ่า สร้างสำเร็จไหมครับ ไม่สำเร็จเพราะอะไรครับ มีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวาง เห็นไหม นี่คือการสร้าง พี เอ กลับตัว นี่ก็คือการสร้าง พี เอ กลับตัวฝั่ง buy ไม่สำเร็จเหมือนกัน มีไส้มาขวาง เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือก็คือแค่การยกตัวอย่างฮะ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันตรงเนี้ย สร้าง พี เอ กลับตัว พี เอ กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จไหม ไม่สำเร็จครับ มีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวางเช่นเดียวกัน เห็นไหม แล้วตรงนี้ล่ะ อ่า ตรงนี้อาจจะสร้าง พี เอ กลับตัวสำเร็จ เพราะอะไรครับ เห็นไหม ไม่มีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวาง เพราะว่าสามารถยกตัวขึ้นปิดเหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า จากนั้นเปิดแท่งใหม่มาค่อยสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell เห็นไหมตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆกดตัวลงมา ก่อนที่จะกลับขึ้นไปใหม่ เห็นไหมตรงนี้ก็มาสร้าง พี เอ กลับตัวฝั่ง buy อีกรอบ แล้วก็ยกตัวขึ้นไป พอยกตัวขึ้นไปเสร็จตรงนี้ก็มาสร้าง พี เอ กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จ แต่ยังไม่สมบูรณ์ สุดท้ายก็ยกตัวขึ้นชนต้าน ไปสร้าง พี เอ กลับตัวฝั่ง sell ใหม่อีกรอบ แต่สร้างรอบนี้สร้างไม่สำเร็จเพราะมีไส้มาขวาง แต่สมบูรณ์เพราะกดตัวลงมาชนรับมาสามแนวรับ เห็นไหม อ่า แล้ว พี เอ กลับตัวฝั่ง sell เห็นไหมเราเห็นตัวอย่างแล้ว อันนี้คือการกลับตัวฝั่ง sell ที่ไม่สำเร็จเพราะมีไส้เนี่ยมีไส้ขวางอยู่ถือว่าไม่สำเร็จ ถ้าไม่มีไส้ขวางอยู่ถือว่าสำเร็จ buy ก็เหมือนกัน อ่าถ้า พี เอ กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้มีไส้ขวางไหมอ่ามีเห็นไหมมีเล็กน้อยแต่ก็ถือว่ามี ถือว่าการกลับตัวสำเร็จไหมไม่สำเร็จ เห็นไหมครับ เราเห็นอย่างเงี้ยเราเราแค่ยกตัวอย่างไม่สำเร็จ เห็นไหมครับ อ่า เราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นมันเป็นแบบไหน การกลับตัวที่ถ้ามีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวางถือว่าไม่สำเร็จทุกแท่ง แต่สามารถสมบูรณ์ได้ไหมอ่า อันนี้เรามาคุยเรามาเรามาแยกประเด็นละ การสร้าง พี เอ กลับตัว ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ได้ไหม ไม่สำเร็จไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ได้ทุกแท่งเนาะ ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ได้ทุกแท่ง เพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องดูปัจจัยว่ากราฟมันต้องการทำอะไรใช่ไหม การที่มันจะสำเร็จไม่สำเร็จอะบางครั้งมันไม่ได้สำคัญเท่ากับว่ามันจะสมบูรณ์ไหม เพราะเราต้องสุดท้ายแล้วเราต้องมองตามเทรนด์ที่เราจะเล่นถูกไหมครับ ตามหน้าที่เราจะเล่น อย่างบางทีอ่ะการสร้าง พี เอ กลับตัวไม่สำเร็จใน time frame day อ่ะเห็นอย่างเงี้ย มันคือการกดตัวลงมาเปลี่ยนเทรนด์พอมันสมบูรณ์เสร็จมันก็คือการเปลี่ยนเทรนด์ของ day ระยะสั้นถูกไหมแต่ในแต่ใน time frame ใหญ่มันคือการแค่กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy หรือแค่การกดตัวลงมาทำไส้ ของ week และ month ก็ได้ถูกไหมครับก็คืออาจจะเป็นแค่เป็นการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ของ week หรือ month หรือกดตัวลงมาทำไส้ก่อนที่จะยกตัวขึ้นไปก็ได้ แต่ day พอมันมีการสร้าง พี เอ กลับตัวไม่สำเร็จหรือสำเร็จก็ช่าง แต่มันสมบูรณ์ เราก็มองว่าอ่านั่นคือนั่นคือเทรนด์ของฝั่งนั้นแหละถ้ามันสร้าง พี เอ กลับตัวฝั่ง sell ไม่สำเร็จแต่สุดท้ายมันสร้างสมบูรณ์เรารู้แล้วว่านี่คือกับนี่คือการกลับตัวฝั่ง sell ที่ เป็นเทรนด์ละเป็นเทรนด์ฝั่ง sell แต่อาจจะระยะสั้นระยะยาวเราเราเราบอกไม่ได้ถูกไหมครับ แต่เรารู้แล้วว่ามันกลับตัว เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสว่ามันมีการสร้าง พี เอ กลับตัวสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เราโฟกัสว่ามันสร้างสมบูรณ์ไหมถ้ามันสร้างสมบูรณ์เมื่อไหร่เรารู้เลยว่านั่นคือเทรนด์ของมันละแค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณจะดูให้ละเอียดการดู พี เอ กลับตัวสำเร็จด้วยสมบูรณ์ด้วยนั่นคือ พี เอ กลับตัวที่แข็งแรงมากๆ ก็เหมือนกันถ้า time frame time frame ใหญ่มีการสร้าง พี เอ กลับตัวอย่างอย่างอย่างจุดกลับตัวแบบเนี้ยฝั่ง sell อะสำเร็จ แล้วเสร็จปุ๊บสมบูรณ์คือกดตัวลงมาชนรับใน P ใน time frame week หรือ month นั่นคือการกลับตัวที่แข็งแรงเลยนะ นั่นคือการกลับตัวที่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันปิดอยู่ต่ำกว่ารับ week นั่นคือการกลับตัวฝั่ง sell ที่แข็งแรงของ week แล้วนะ ยกตัวขึ้นนี่ผมหาไม้ sell ได้แล้ว อันนี้คือการสร้าง พี เอ กลับตัว สำเร็จด้วยสมบูรณ์ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปโฟกัสว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่เราดูเลยว่า มันสมบูรณ์ไหม เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชินกับการเล่นอ่ะ เราพยายามไปหาจุดกลับตัวที่มันสำเร็จสำเร็จทุกครั้งอ่ะ มันจริงๆแล้วมันมันเล่นยาก ถูกไหมแต่เราหาจุดกลับตัวที่สมบูรณ์ปุ๊บ มันมีการยกตัวขึ้น เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์หรือกดตัวลงเคลียร์เรา buy เรา sell ก็ไม่ติดอะไร เพราะถือว่าสมบูรณ์แล้ว แล้วถ้ามันถ้ามันยกตัวขึ้นปุ๊บ เรา sell แล้วแต่มันดันไปชนรับล่อ sell เราก็แค่ปิด เพราะเรารู้แล้วว่ามีคนได้ไม้ sell เราก็ไม่เล่น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการกลับตัวเนี่ยเราไม่ต้องเน้นที่สำเร็จสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณยังดูไม่ออกว่าสำเร็จเป็นยังไงสำเร็จแบบไหนถึงจะดี มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหม ก็อย่างก็อย่างเหมือนกันอย่าง พี เอ กับตัวฝั่ง buy อ่ะปกติถ้าผมบอกเลยว่าถ้ามันสร้างไม่สำเร็จมันคือการแค่กดตัวลงมาเคลียร์ถูกไหมอย่างแท่งเนี้ย เนี่ยแท่งเนี้ยพอมันสร้างไม่สำเร็จมันคือแค่กดตัวลงมาเคลียร์เดี๋ยวมันก็กลับขึ้นไปแล้วสุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปถูกไหมเอาแล้วทำไม พี เอ พี เอ กับตัวฝั่ง buy ตรงเนี้ยสร้างไม่สำเร็จแต่สุดท้ายมันขึ้นได้ยาวๆล่ะ อ่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อ่าทำไมทำไมบางครั้งอะ พี เอ กับตัวฝั่ง buy พอมันสร้างไม่สำเร็จมันถึงขึ้นได้ยาวๆล่ะอย่างเช่นอันเนี้ย พี เอ กับตัวฝั่ง buy ตรงเนี้ย เนี่ยมันสร้างไม่สำเร็จแล้วมันสุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปยาวๆเพราะอะไร เพราะว่าเรามองในเทรนเทรนใหญ่อะเทรนใหญ่ก็ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่เทรนใหญ่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้น เห็นไหมเวลาเราดูอะใช่อยู่ พี เอ กับตัวมันสร้างสำเร็จไม่สำเร็จแล้วมันก็สำคัญ เนาะเพราะว่ามันมองว่าการสร้างไม่สำเร็จมันคือการแค่ขึ้นไปเคลียร์หรือกดตัวลงมาเคลียร์ เดี๋ยวมันก็อาจจะต้องมาทำ ทำจุดกลับตัวใหม่ก็ได้ถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเทรนใหญ่ยังเป็นของฝั่ง buy มันจะสร้างสำเร็จไม่สำเร็จมันขึ้นได้เรื่อยๆมันสมบูรณ์เมื่อไหร่ที่มันสร้างสมบูรณ์ปุ๊บมันขึ้นได้เรื่อยๆเพราะว่าเทรนใหญ่ก็ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่เพราะฉะนั้นมันเราไม่ต้องไปโฟกัสมาก แต่อนาคตผมก็จะมาชี้แจงเรื่อยๆเพื่อให้คุณเข้าใจว่าโอเคกลับตัวแบบนี้คือการเคลียร์เดี๋ยวมันก็จะอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ เนาะแต่บางครั้งถ้ามันยังมีโอกาสมันก็จะกลับมาเพื่อมาทำจุดกลับตัวใหม่ทดแทนเพราะอะไรครับอย่าง พี เอ กลับตัวฝั่ง buy ตรงเนี้ยมันมีการสร้างไม่สำเร็จเห็นไหมมีไส้มาขวางแต่สมบูรณ์สุดท้ายมันก็มีการกดตัวลงมาเคลียร์ไม่ชนรับมันก็ยกตัวขึ้นไปใหม่ไหมแท่งนี้ก็สร้างไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์เพราะยกตัวขึ้นชนต้าน เนาะเห็นไหมกดตัวลงมาไม่ชนรับยกตัวขึ้นชนต้านปิดอยู่เหนือต้านปุ๊บยกตัวขึ้นเรื่อยๆเลย ทั้งที่ว่าตรงเนี้ยมันสร้างไม่สำเร็จมีไส้ขวางอยู่ตรงนี้ก็สร้างไม่สำเร็จมีไส้ขวางอยู่แต่ทำไมมันขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูใน time frame ใหญ่ว่าอ๋อ time frame ใหญ่ก็มีการ มันก็ยังเป็นเทรนฝั่ง buy อยู่ดีเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันขึ้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไร ใช่ไหมแต่บางครั้งถ้าเกิดว่า time frame ใหญ่ยังเป็นการ sideway แต่เป็นการ sideway หรือยังไม่ได้ต้องการที่จะทำ megatrend สุดท้ายอ่ะถ้ามันสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จมันจะต้องมีการกดตัวลงมาเพื่อมาสร้างจุดกลับตัวทดแทน อย่างตรงเนี้ยมันสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์สุดท้ายมันมีการกดตัวลงมาเคลียร์ กดตัวลงมาเคลียร์ไม่พอมันกดตัวลงมาชนรับนี้เลยเพราะตรงนี้เป็นจุดกลับตัวเป็นรับจุดกลับตัวที่สร้างไม่สำเร็จใช่ไหมครับมันก็กดตัวลงมาเพื่อมาสร้างจุดกลับตัวใหม่ทดแทน แล้วเป็นจุดกลับตัวที่แข็งแรงกว่าเพราะเห็นไหมจุดกลับตัวตรงนี้ถือว่าไม่ได้แข็งแรงมาก แล้วสุดท้ายมันกดตัวลงมาเพื่อมาสร้างจุดกลับตัวทดแทนแล้วยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกไปเรื่อยๆเลย แล้วเห็นไหมเพราะจุดกลับตัวตรงนี้มันคือจุดกลับตัวที่แข็งแรง เห็นไหมจุดกลับตัวที่แข็งแรงก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมกดตัวลงเป็นแท่งแดงยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวยาวๆอันนี้คือแข็งแรงแบบนี้ถือว่าไม่แข็งแรง เห็นไหมแค่ sideway เพื่อที่จะเบรกเห็นไหม sideway สร้างจุดกลับตัวเล็กๆแล้วก็ sideway สักพักก็ break break ขึ้นไปเรื่อยๆแต่เนื่องจากจุดกลับตัวแบบนี้มันเป็นจุดกลับตัวที่ไม่แข็งแรงสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะกดตัวลงมาชนรับ ชนรับเพื่อที่จะมาสร้างจุดกลับตัวใหม่แล้วมันก็ทำอย่างนั้นเห็นไหมแต่มันก็ยังสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่มันถือว่าเป็นการสร้างจุดกลับตัวที่สมบูรณ์และแข็งแรงเพราะยกตัวขึ้นชนต้านแล้วปิดอยู่เหนือต้านได้ไกลมาก เห็นไหมครับเห็นไหมเวลาเราดูเราดูตามหน้าเราเล่นกันตามหน้าเพราะฉะนั้น อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสว่ามันจะมีการสร้าง จุดกลับตัวได้สำเร็จไหมแต่เราโฟกัสที่ว่ามันสร้างสมบูรณ์ไหม แต่แค่การสร้างจุดกลับตัวสำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวผมก็จะ ชี้แจงมาเรื่อยๆว่าแบบไหนทำแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าผมก็เคยเล่าในคลิปเก่าๆอยู่ว่าการที่มันสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จฝั่ง buy ต่อให้มันเป็นเทรนฝั่ง buy เดี๋ยวมันก็มีโอกาสที่จะกดตัวลงมา เพื่อมาสร้างจุดกลับตัวใหม่ทดแทนตรงนี้ที่มันสร้างไม่แข็งแรงเห็นไหมครับมันก็มีการสร้างจุดกลับตัวใหม่อีกรอบนึงเพราะเมื่อก่อนผมเคยชี้แจงไว้อยู่นะผมเคยทำคลิปอธิบายไว้อยู่จุดกลับตัวแบบนี้มันมีสิทธิ์ที่จะกลับมาเพื่อมาทดแทน สร้างใหม่แทนแล้วค่อยกลับตัวขึ้นไปใหม่ แล้วก็คือเป็นการกดตัวลงมาไม่ใช่แค่มาทดแทนสร้างจุดกลับตัวใหม่มันก็คือกดตัวลงมาเพื่อมาปรับฐานราคาให้สูงขึ้นเห็นไหมจุดกลับตัวที่แข็งแรงคือฐานราคาที่สูงขึ้นอย่างเห็นไหมจุดกลับตัวที่แข็งแรงจุดกลับตัวที่แข็งแรงคือฐานราคาที่สูงขึ้นตรงนี้ก็เป็นจุดกลับตัวใหม่ที่แข็งแรง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกทุกแท่งอ่ะมันจะมีนัยสำคัญของมันมันจะมีวิธีการวิ่งของมันและพฤติกรรมของมันที่เราจะต้องดูให้ให้ออก เนาะ นะครับ ก็จุดกลับตัวอย่างที่บอกก็ชัดเจนเนาะว่าจุดกลับตัวที่สร้างแล้ว แข็งแรงมันก็ควรเป็นแบบนี้อย่างน้อยแบบนี้ใช่ไหมอย่างน้อยก็คือแบบนี้ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วปิดอยู่เหนือต้านได้ แล้วถ้าปิดอยู่เหนือต้านได้อยู่เหนือต้านได้ไกลแค่ไหนก็ยิ่งดี เพราะว่าการปิดอยู่เหนือต้านได้ไกลก็แปลว่ามันแข็งแรง มันไม่มีการดึงไส้กลับเยอะถูกไหมครับ แล้วถ้ามันเปิดแท่งใหม่มามีการกดตัวลงมา ก็คือกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy เดี๋ยวมันก็จะยกตัวขึ้นไป นอกจากมันจะกดตัวลงมาชนรับ ถ้าชนรับแล้วชนสำเร็จนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งถูกไหม แต่นั่นน่ะผมจะไปอธิบายในอีกทีนึงว่ามันชนรับชนต้านสำเร็จเป็นยังไง แต่วันนี้เล่นเล่นที่จุดกลับตัวก่อนเนาะ ก็เหมือนกัน แต่อีกอย่างนึงที่เราจะต้องดูจุดกลับตัวคืออะไรครับ จุดกลับตัว พอมันสำเร็จเสร็จปุ๊บหรือไม่สำเร็จเราไม่รู้ แต่สมบูรณ์ล่ะ ถ้าจุดกลับตัวมีการสร้างสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากเทรนด์ยังเป็นของฝั่ง buy อ่ะพอจุดกลับตัวยกตัวขึ้นชนต้านแล้วสร้างสมบูรณ์ใช่ไหมครับ กดตัวลงมาเราผม buy ได้ทุกราคา เพราะอะไรครับ เทรนด์ใหญ่ก็ยังเป็นของฝั่ง buy พอเทรนด์ใหญ่เป็นของฝั่ง buy ในใน time frame เล็ก นะครับ time frame ใหญ่ก็ยังเป็นของฝั่ง buy time frame เล็กพอมันมีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้ แต่พอมันสมบูรณ์ เราดูเทรนด์ใหญ่เป็นหลักถูกไหมถ้าเทรนด์ใหญ่เป็นของฝั่ง buy พอ time frame เล็กมีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy เสร็จปุ๊บสมบูรณ์เมื่อไหร่ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาเคลียร์ไม่ถึงรับผม buy ได้ทุกราคา นี่คือการสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จ เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมอ่า เหมือนกันตรงนี้ก็คือการการสร้างจุดกลับตัวสำเร็จ ถูกไหมไม่มีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวาง แต่เราก็ไม่ต้องเน้นที่สำเร็จสมบูรณ์ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงว่าสำเร็จไม่สำเร็จเราดูกันยังไง ว่ามันจะมีโอกาสที่จะกลับมาไหม เนาะเพราะว่าบางครั้งเรามองว่าการสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จคือการที่กดตัวลงมาเคลียร์แต่ทำไมพอเราดูการการสร้างจุดกลับตัวสำเร็จใน time frame ที่มันตรงกับ time frame ใหญ่เอ้ามันไม่กลับมาเคลียร์ล่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราดู time frame ใหญ่เป็นหลักด้วย ถ้า time frame ใหญ่ยังเป็นของฝั่ง buy มันจะสร้างสำเร็จไม่สำเร็จมันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้น ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จใน time frame เล็ก แต่ time frame ใหญ่ยังเป็นของฝั่ง buy เรามองว่าจุดกลับตัวเนี่ยคือแค่กดตัวลงมาเคลียร์ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นจุดกลับตัวที่สร้างสำเร็จไม่สำเร็จแต่ตรงกับ time frame ใหญ่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ขึ้นได้เรื่อยๆ เพราะ time frame ใหญ่เป็นของฝั่ง buy สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ไม่สำเร็จ แต่สมบูรณ์แปลว่าขึ้นได้ยาวๆ แต่ถ้า time frame ใหญ่เป็นของฝั่ง buy แล้วมีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ไม่สำเร็จ เรามองเลยว่านี่คือการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วเคลียร์อย่างหนักก่อนที่มันจะกลับตัวขึ้นไปใหม่ อันนี้คือการสร้างจุดกลับตัว สำเร็จไม่สำเร็จเนาะ อันนี้ก็สั้นๆ แต่พอสมบูรณ์ล่ะ พอสมบูรณ์เสร็จปุ๊บ ถ้าถ้ามันมีการสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ที่เป็นการสวนใช่ไหมครับ time frame ใหญ่ก็คือ buy แต่ time frame เล็กก็คือ sell time frame เล็กก็คือการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell สำเร็จไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์คือเรามองแล้วว่าอ่ะกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy เดี๋ยวกลับขึ้นไปใหม่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะ sell ได้ได้ถึงแค่ไหน อย่างแท่งเนี้ยมีการกดตัวลงชนรับทิ้งไว้แล้วถูกไหมครับ แล้วลากลงมาสุดท้ายดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง sell พอมันมีการเคลียร์ volume ฝั่ง sell เรามองว่ามันมีโอกาสที่จะกดตัวลงต่อ ถูกไหมครับ พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านอ่าใช่อยู่มันตอนมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่แต่เรามองว่ามันมีการเคลียร์ volume ฝั่ง buy มาเยอะพอสมควรละแล้วเสร็จปุ๊บมันมันดันมาดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง sell เรามองว่าการเคลียร์ volume ฝั่ง sell ตรงนี้ การเคลียร์ volume ฝั่ง sell ตรงนี้แปลว่ากราฟมันต้องการที่จะลงต่อเห็นไหมเราดูพฤติกรรมต่อแท่งก็ได้ บางครั้งไม่สมบูรณ์แต่เราดูได้ นะครับ พอเราดูออกถ้าเราดูไม่ออกก็ไม่ต้องเล่นถูกไหมครับ แต่ถ้าเราดูออกแล้วเนี่ยเรามองแล้วว่าเคลียร์ volume ฝั่ง sell ยกตัวขึ้นเราก็ sell ได้ แต่พอแท่งเนี้ยกดตัวลงมาชนรับแล้วชนสำเร็จมาสามรับ เรามองแล้วว่าชนสำเร็จพร้อมลงต่อได้นะ เพราะอะไรครับ นี่คือการสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ละ แต่เราก็ต้องตระหนักไว้เสมอว่าจุดกลับตัวไม่สำเร็จใน time frame เล็กแต่ time frame ใหญ่ยังเป็นของฝั่ง buy ก็แปลว่าจุดกลับตัวเนี้ยคือแค่กดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy เห็นไหมเราต้องตระหนักไว้ไว้ตลอด พอเรารู้ว่ามันคือการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy เราก็รู้ว่าทุกครั้งที่เรา sell เราต้องมีโอกาสที่จะโดนลากไปเรื่อยๆถูกไหม พอแท่งเนี้ยกดตัวลงมาชนรับสำเร็จ เรารู้แล้วว่ามายกตัวขึ้นเรา sell เนี่ยเรามีโอกาสที่จะที่จะโดนมันลากกลับขึ้นไปเพื่อเพื่อไป ไปวิ่งในเทรนด์เดิมของมันที่เป็นของฝั่ง buy แต่เนื่องจากว่ามันชนรับมาสามรับสำเร็จ มันก็ยังต้องการที่จะลงต่อ มันก็มีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็ทุบต่อ เห็นไหมครับพอมันทุบต่อเสร็จปุ๊บเรามีโอกาสเก็บกำไรเราก็เก็บ จากนั้นมันมีการสร้าง price action กลับตัว ถูกไหม price action กลับตัวแต่แท่งแรกเนี่ยมันดันเป็น doji คือยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านกดตัวลงไม่ชนรับ ไม่ชนรับใหม่ กดตัวลงทำไส้แต่ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน แล้วพอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้แล้วยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จเลย ถ้าเกิดในกรณีอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่จะมาติด sell ที่ไส้นี้ ถ้าถ้าเป็นตามทฤษฎีที่ผมบอกก็คือรอให้มันเลยต้านผ่านไส้ คนคนส่วนใหญ่ก็จะมาติด sell ที่ไส้นี้ แต่บางคนอาจจะรอไหวก็จะไปติด sell ที่ไส้ก่อนถึงอีกต้านหนึ่งตรงนี้เลย คือคือไส้ไกลๆเลย เขาจะไม่เอาไส้ที่มันใกล้เกินไป เขาจะไปเอาไส้ไกลๆเลย ก่อนถึงอีกต้าน แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้เก็บกำไรบ้าง หรือได้แก้ปัญหาบ้าง ถูกไหมครับ ตอนที่มันดึงไส้กลับกดตัวลงมาก็อาจจะได้ปิดบ้าง สุดท้ายมันเบรกขึ้นไป เพราะว่าเรามองแล้วว่านี่คือการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy พอมันสร้างไม่สำเร็จ มันสร้างไม่สำเร็จในการสวนของเทรนด์ฝั่งใหญ่ของของเทรนด์ใหญ่ปุ๊บเรารู้แล้วว่าคือการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ แต่ถ้าเทรนด์ใหญ่เป็นของฝั่ง buy แล้วจุดกลับตัวฝั่ง buy สร้างไม่สำเร็จ เรามองว่ามันขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะเทรนด์ใหญ่ก็ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่ถูกไหมพอมันสร้างสมบูรณ์ปุ๊บเรารู้แล้วว่ากดตัวลงเราหาไม้ buy รอแล้ว ถูกไหมครับเห็นไหมจุดกลับตัวตรงเนี้ย สร้างไม่สำเร็จเพราะมีไส้มาขวางแต่สมบูรณ์ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงแค่ไหน ผมก็หา buy ไม้ buy ได้อันนี้ไม่ติดเพราะเทรนด์ใหญ่ก็ยังเป็นของฝั่ง buy เทรนด์เล็กพอมันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ปุ๊บเรารู้แล้วว่านั่นคือจุดกลับตัวที่สอดคล้องกันละ นั่นคือเทรนด์ที่สอดคล้องกันแล้วเพราะฉะนั้นพอมันเทรนด์ที่สอดคล้องกันเราก็ buy แต่ถ้าเทรนด์ไม่สอดคล้องกัน time frame day ดันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell แล้วสมสมบูรณ์แล้วยกตัวขึ้นเรา sell เราก็ต้องรู้ว่ามันมีโอกาสที่จะโดนลาก เพราะฉะนั้นพอมันมีการกดตัวลงมาให้เราปิดเก็บกำไรเราก็ควรปิด เพราะนั่นคือการสวนอยู่ในสวนอยู่สำหรับ time frame week แล้วมัน แต่ day ไม่ได้สวนไงเพราะ day มันสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์แล้วไง ใช่ไหมไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์แล้วเราไม่ได้สวนใน day เพราะว่ายกตัวขึ้นเรา sell เราถูก ถูกหลัก แล้วพอมากดตัวลงมาเราปิด เราก็ต้องรอที่จะหาไม้ใหม่ ถูกไหม แล้วทีเนี้ยพอเรารอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดู ถ้าเป็นปกติคนก็จะพอมันยกตัวขึ้นชนต้านหรือไม่ชนต้านบางคนก็จะ sell ละแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราควรดูคืออะไร เราควรที่จะรอให้มันยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วเมื่อไหร่ที่มันชนต้านไม่สำเร็จ ถ้ายกตัวขึ้นชนต้านแล้วเรา sell ก่อน ก็ไม่ติดอะไร ถ้าคุณได้กำไรแล้วคุณปิด หรือถ้าคุณโดนลากแล้วคุณแก้ปัญหาได้ก็ไม่ติดอะไร แต่ประเด็นคือพอมันยกตัวขึ้นชนต้านแล้วมันปิดอยู่เหนือต้านได้แปลว่าจุดกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้สมบูรณ์แล้ว พอเปิดแท่งใหม่มายกกดตัวลงเคลียร์แค่เล็กน้อยยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell ไปเรื่อยๆเลยแล้วทีเนี้ยถ้าคุณติด sell อยู่คุณก็อันตราย นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่ชอบให้พวกคุณเล่นสวนเทรนด์ แต่ถ้าเล่นขอให้เล่นด้วยความรู้ แล้วรู้ด้วยว่ามันจะกลับมาไหมเนาะก็เหมือน sell ฝั่งเนี้ยผมเคยบอกแล้วว่าเนี่ยสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จ เพื่อที่จะกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมาสุดท้ายมันกลับขึ้นมาแล้วกลับขึ้นมาแรงกว่าเดิมด้วย เห็นไหมครับ เห็นไหมแต่ถ้าตอนที่มันสร้างจุดกลับตัวเสร็จปุ๊บมันยกตัวขึ้น คุณ sell กดตัวลงคุณได้กำไรคุณปิด คุณไม่โลภคุณไม่ถือนานเกินไป สุดท้ายคุณก็จะหาจังหวะเล่นได้เรื่อยๆ เห็นไหมยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านคุณ sell อ่ามันกดตัวลงมาให้คุณปิดคุณก็ปิด เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเพราะมันชนรับสำเร็จใช่รับสำเร็จแล้วใช่ไหมครับยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน ถึงไส้ไม่ถึงต้านคุณก็ sell กดตัวลงมาคุณปิด แล้วทีเนี้ยเนื่องจากว่าคุณได้กำไรมาสองรอบแล้วแค่สมมุตินะคุณได้กำไรมาสองรอบแล้วคุณก็ต้องมาดูว่าอ้าวแท่งใหม่เนี่ยมันจะทำยังไง มันจะยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จไหมถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ไม่ต้องรีบที่จะ sell ถูกไหมคุณก็แค่ใจเย็นๆรอเพราะว่ามันอาจจะล่อ sell คุณเมื่อไหร่ก็ได้เพราะจุดกลับตัวตรงเนี้ยสร้างไม่สำเร็จ แล้วสุดท้ายเห็นไหมมันล่อ sell ไปเรื่อยๆชนต้านล่อ sell เสร็จปุ๊บแท่งนี้ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านดึงไส้กลับก่อน ถูกไหมดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy พอเปิดแท่งใหม่แท่งแท่งใหม่เนี่ยกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เพิ่มอีกเล็กน้อยพร้อมกับการทำไส้ยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell เพิ่มไปเลยทีเนี้ย ทีเนี้ยล่อ sell มาทุกแท่งเลยแล้วยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว time frame เอช โฟร์ มีแนวต้านเอาไว้ล่อ sell อีกเยอะเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถึงดูถึงต้องดู price action ตามหน้าเป็นหลัก ผมถึงไม่ต้องเน้นนะครับ ทุกต่อไปก็คือไม่ต้องเน้นนะครับ ว่ามันจะสร้างจุดกลับตัวสำเร็จไม่สำเร็จ เดี๋ยวผมจะเน้นให้เองว่ามันเป็นแบบไหน แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เองว่าจุดกลับตัวสำเร็จไม่สำเร็จมันทำยังไงเนาะเพราะว่าบางครั้งอธิบายไปถ้าคุณยังไม่เข้าใจคุณก็จะดูยาก เพราะฉะนั้นเราเน้นที่สมบูรณ์ เมื่อไหร่ที่มีมันมีการสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์ปุ๊บเราผมจะหาจุดออกออเดอร์ให้เลยว่าคุณเล่นตรงไหนได้บ้าง แบบไหนปลอดภัยเนาะ ยังไม่ต้องเน้นว่าสำเร็จไม่สำเร็จนะครับ อยู่กับผมไปนานๆแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าสำเร็จไม่สำเร็จดูยังไง แต่ตอนเนี้ยผมอธิบายผมก็อาจจะเข้าใจว่าคนบางคนอาจจะไม่มีไม่เข้าใจ ต่อให้ผมบอกแล้วว่ามันคือการกดตัวลงมาเคลียร์เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เน้นตรงนี้ก่อน เน้นที่ว่าให้พวกคุณเข้าใจเลยว่าต่อไปเราเล่น มันต่อถ้ามันมีการสร้างจุดกลับตัวแล้วจะสำเร็จไม่สำเร็จ เดี๋ยวเราจะหาจุดออกออเดอร์ให้เอง นะครับเนาะก็ไม่ต้องไปเน้น เพราะว่า เราดูกันที่สมบูรณ์ เราดูกันที่การเคลียร์เราดูกันที่การล่อ เราไม่ต้องไปเน้นจุดกลับตัวแบบไหน แต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆเสริมไปเรื่อยๆในทุกๆคลิป ให้มันมีมีนัยสำคัญให้มันมีจุดที่มันมันทำให้เห็นชัดเจน แล้วผมจะเสริมไปในคลิปอันเนี้ยจะดูง่ายกว่าว่าสำเร็จไม่สำเร็จ เราดูยังไงได้บ้าง แบบไหนมันจะกดตัวลงมาเคลียร์แบบไหนมันจะไม่กดตัวลงมาเคลียร์ซ้ำ หรือมันจะกดตัวลงมาทำทำจุดกลับตัวทดแทนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเสริมให้อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ต่อไปคือเราให้เราเน้นตรงที่ว่าสมบูรณ์เมื่อไหร่เราจะหาออกเราจะหาจุดออกออเดอร์ แต่แค่อีกอย่างนึงที่สำคัญคือเราหาจุดออกออเดอร์จากการที่มันสร้างจุดกลับตัวสำเร็จสมบูรณ์ เราสามารถถือได้นานแค่ไหน อันนี้คือสำคัญกว่า แท่งแบบไหนจุดกลับตัวแบบไหนที่พอมันสร้างสำเร็จสมบูรณ์หรือไม่สำเร็จสมบูรณ์ เราจะถือออเดอร์ได้นานแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงอีกทีหนึ่งเนาะคล้ายๆกับที่ผมชี้แจงแล้วว่า day พอมันสร้างจุดกลับตัว แล้วมันมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ถึงตรงไหนบ้าง เอช โฟร์ ก็ถือได้ถึงตรงไหนบ้าง อันนี้ผมก็จะบอกอยู่เสมอใช่ไหม เราถือได้กี่พันจุด ถ้าเราจะถือ ถ้าเราจะทนถือไป สามพัน สี่พัน ห้าพัน จุด เราถือได้ไหม จุดไหนถือได้ไม่ได้ผมก็จะบอก จุดไหนที่ควรเก็บสั้น ห้าร้อย จุดพันจุดผมก็จะบอก เพราะฉะนั้นรอที่จะเล่นอย่างปลอดภัยดีกว่า ดีกว่าไปดูไปเล่นทุกจุดกลับตัวที่ ทั้งที่ไม่เข้าใจแต่คุณก็ไปเล่นทุกจุดกลับตัวที่มันมีเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้เน้นเป็นเรื่องสำคัญว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีจุดกลับตัวที่สร้างสมบูรณ์แล้วแล้วผมให้ให้หาจุดออกออเดอร์ได้ คุณก็ค่อยออก อันนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ได้สร้างสมบูรณ์แข็งแรง แล้วคุณไปหาออเดอร์ ก็ต้องรู้จงรู้ไว้ว่ามันคือการเสี่ยงก็เหมือนอย่างตรงเนี้ย สร้างจุดกลับตัวสำเร็จ แต่ในเมื่อมันยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมสุดท้ายมันก็ยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell แล้วไปต่อ เห็นไหมครับ ผมถึงเน้นที่สมบูรณ์เป็นหลักสำเร็จไม่สำเร็จอาจจะไม่สำคัญ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้ไปเรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อย แต่เราเน้นที่สมบูรณ์ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยังสร้างจุดกลับตัวไม่สมบูรณ์ เราจะไม่สวน แต่ถ้าเราสวนเรารู้เลยว่าเรากำลังรับความเสี่ยงอยู่ แล้วถ้าเรารับไหวก็เล่นไป ถ้าเรารับไม่ไหวก็อย่าเล่นเนาะ เพราะว่าเราต้องรู้ไว้เสมอว่าเราคือการสวน การสวนคือความเสี่ยง เราวิ่งไปกับเทรนด์ดีกว่า เห็นไหม ถ้าคุณวิ่งไปกับเทรนด์เนี่ย คุณได้ไม้จากตรงนี้คุณได้กี่พันจุดแล้ว กี่หมื่นจุดแล้วด้วย สามหมื่นจุดแล้วเห็นไหม ตอนนี้มันกดตัวลงมา เพราะเทรนด์ฝั่ง buy ก็ยังเป็นของฝั่ง buy อยู่ เทรนด์ฝั่ง buy ก็ยังแข็งแรงอยู่ เมื่อมันกดตัวลงมาหนักๆ แล้วคุณมี buy buy แล้วคุณสามารถที่จะทนถือไปได้สามหมื่นจุด แปลว่าคุณเป็นคนที่มีวินัยมากแล้วเก่งมาก อันนี้ผมนับถือ แต่ถ้าไม่ได้คุณปิดตั้งแต่ สามพัน จุด ห้าพัน จุดก็แล้วแต่ แต่ถือว่าถ้าคุณทนได้ สามถึงห้าพัน จุด ก่อนที่จะปิด คุณก็ถือว่าเป็นคนที่มีวินัยพอสมควร ถูกไหมครับ แต่แค่วินัยก็ก็ต้องมาพร้อมกับความรู้ ถ้าคุณถือโดยที่คุณไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีสิทธิ์ที่จะกลับมาแล้วคุณถือไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันกลับมาถึงไม้คุณมันมันมาโดนกันหน้าทุนคุณ อันเนี้ย อันเนี้ยก็ถือว่ามีวินัยแต่ไม่มีความรู้ ถูกไหม มีวินัยจิตใจแข็งแรงดีแต่ไม่มีความรู้ พอมันบางครั้งพอมันไม่มีความรู้มากพอ การถือไม้ที่ผิดๆก็ก็จะทำให้คุณไม่ได้กำไรแล้วเผลอๆถูกลากด้วย เห็นไหมวินัยสำคัญแต่ความรู้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็จงรู้ไว้ว่าเวลาเราเล่น เราเล่นด้วยความรู้พร้อมกับวินัย เรามีความรู้อย่างเดียวเราไม่มีวินัยเราก็พัง เรามีวินัยเราไม่มีความรู้ เราก็ไม่ได้อะไร สุดท้ายไม้ก็จะมามาชนกันหน้าทุนของคุณไปเรื่อยๆ เพราะคุณไม่รู้ คุณก็ได้แต่ถือ หวังว่ามันจะไป สามหมื่น จุดไปหวังว่ามันจะไป สี่ห้าพัน จุด หวังว่ามันจะไปหมื่นจุด สุดท้ายมันกลับมากันหน้าทุนของคุณ คุณก็ไม่ได้อะไร แล้วถ้าคุณไม่ได้ตั้งกันหน้าทุนไว้ คุณไม่ได้ตั้ง เอส แอล เอส แอล หน้าไม้ไว้ สุดท้ายมันมาลากคุณไปหนักกว่าเดิมอีก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างต้องมาควบคู่กันเนาะ ก็ขอให้ฝึกปฏิบัติอย่างมีวินัยแล้วก็เรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะเอาความรู้นี้ไปใช้ได้ในอนาคต แล้วก็ให้ตรงกับจริตคุณด้วย สามารถไปปรับใช้ปรับแก้ได้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์และฝากให้กำลังใจกันเยอะๆสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ